หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
We long go ไอ้ดำ
นี่ก็ แต่เขาบอกว่าเมียโจอี้กับโดนนิโกร
เฮ้ยอำตัวเองด้วยอำตัวเองด้วยเดี๋ยวนี้
เมียโจอี้เกือบโดนนิโก
กับโดนนิโกร I know
ไอ้ดำ
I know ไม่น่าเชื่อเขาดูคนได้
เออ เย้ เย้ อะไรต่อ
อันนั้นแค่แมวเนี่ย
I want to know
ไอ้
Don't let me go อาปาคาทาโดนิโกลูโบ
เมียโจอี้
อันนั้นไอ้ I don't like to sleep alone
อ๋อฉันไม่ต้องการงอนเดียวเหงา
เหงา I don't like
ผมกับเมียก็ท้องลาย
นี่ Sleep alone blue เบลอหน้าไง
โอ้
Stay with me
นั่นคืออะไร
สเปรย์ขวดเดียวเอาฟรี
อ๋อ
เฮ้ย Don't go
ก่อนได้เขาโดนนิโกมาก่อน
แล้วต่อไงฮะ
Talk with me
แล้วเลย
โอ้ของ
อะไรครับอะไรครับ ของเขาแบบนี้เลยของดีเชิญครับน้องจ๋าไป ชนกันไหม
นี่
เอา
รถซอยก็ออกยาก
ก็ได้ก็ไปกันนี่ได้ เชิญเชิญครับ กำลังต่อย
แล้วเอาเยอะเอาเยอะ
ไอ้มึงจะเอาอีกไหม ฮะ มึงจะเอาอีกไหมบอกมา
ชอบวิธี
คันไหนอะ Talk with me
เขาว่าอะไร
ไอ้นี่ก็ talk ดี
นิโกถกดี
อ๋อ
I'm yes surprise
อะไรนะ
อ๋อมันชอบเลียตูดควาย
นานไงเป็นไง
มีอีกไหม
มึงจะเอาอีกเหรอ
มึงมันหมดแค่นี้
ไม่จะเอาไอ้เพลงใหม่เหรอ
เองอะไร
เพลงใหม่
Hey girl get her downtown it seems to what I'm handyman
แปลให้ด้วยแปลด้วย อันนี้แมนเอาอะไรก็แต่ไม่เอาคำแคมแมวไม่เอา
ก็ต้องฮุกไง
เอาไงเอาไง
I'm not a fan of this to pencil routine. I'm handy with no feet no through.
มึงไปเจ้าต่างชาติที่ท้องฝรั่งดิมั่วมาก
I feel so wrong. ไอ้เหี้ยไม่ต้องร้องแม่งนะ
มึงไม่หัดท่องเนื้อให้มันถูก
กำลังท่องฮุกแล้วเนี่ย
อ๋อตอนนู้น
ขามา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 แค่แมว เย้แมวเข้มดำเห็นไหมตอนนี้ล่ะขามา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 แค่แมวเย้ แมวก็ดับปีปี
โอ้ดังปี
โอ้ตายแล้วให้ร้องก่อนดิ
โจอี้ครับฉากบู
กับใครอ่ะ ใครอ่ะไม่ใครให้มึงพูดอ่ะ
เอาแล้ว
คุยฝั่งนี้อยู่
เราจะเอาแบบนี้ใช่ไหม
มึงจะเอายังไงครูพร้อมอยู่แล้ว
เราจะเอาแบบนี้ใช่ไหม
มึงจะเอาไหม
ก็มาสิ
นี่มึงคิดว่าพวกกูนี่ช่วยได้เหรอเนี่ยพวกกูช่วยได้เหรอไอ้เหี้ยมีเรื่องกับเขาทั้งกองไปหมดแล้วเนี่ย
นับก่อน มากี่คนมากี่คน
พี่ นี่พักพวกกันไม่ใช่เหรอ นี่พี่ลอกพี่เชษอะไรจำผมได้ไหม
นี่เป็นเพื่อนเขาป่ะเนี่ย
ใครอ่ะ มึงเป็นใคร
จำผมไม่ได้อ่ะ
มึงเป็นใครอ่ะ
เอ้าคุณรู้แล้วเนี่ย
เอ้า
มึงคิดว่าคุณไม่มีขาเหรอ
จะ
สู้
ทำไมจะเตะ
จะวิ่งดิ
ไม่น่าคุยด้วยเลย
ไปไปไปนู่น
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ